ท่านปู่เหรอ เรียกเลย เรียกออกมาเลย นี่โลกมนุษย์ ถ้าออกมาก็จะได้จัดการไปซะพร้อมๆกัน
เสียแรงที่พี่ฉัตรเทพช่วยเจ้าไว้ จนตัวเองต้องคำสาป
ฉัตรเทพ ฉัตรเทพเขาอยู่ที่ไหน
พี่ฉัตรเทพสลับพลังตัวเองคืนท่านปู่ไปหมดแล้วยังไงล่ะ
ฉัตรเทพเขาเขาเป็นอะไร
ฉัตรเทพถูกสาปให้กลายเป็นหิน
ไม่จริง
กัญญา เจ้าอย่าไปเชื่อพวกมันนะ พวกนาคอะอุบายเยอะ
นี่เจ้า ใครกันแน่ที่อุบายเยอะที่จับพวกเรามาแบบนี้
ไอ้นาคแก่ ข้าต้องล้างแค้นให้ได้ งั้นพวกเจ้าสามคนก็มอบพลังให้ข้าเถอะ เพราะเดี๋ยวสามวันพวกเจ้าก็ไม่มีสิทธิ์พูดแล้ว
พวกเมลีอยู่ข้างในนั้นจริงๆหรอ
ใช่ ฉันเนี่ยแกะรอยพวกครุฑมานานแล้ว นั่นไง safe house พวกมัน
อัมพิกาดูแลเด็กให้ดีด้วย
แล้วแต่ว่านายไม่เด็กเหรอมหาเทพ วันนี้ดูแปลกๆไปนะ
ไปเร็ว เดี๋ยวก็ถูกจับได้หรอก
ไอ้สองตัวที่เฝ้าอยู่ด้านหน้าเนี่ย ฉันจะล่อมันเอง ส่วนนาย เอาหายไปไหนละไวเป็นบ้า
เอ๊ะ นั่นไอ้มหาเทพหรือเปล่า
ไหนเอ็งตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอก ฉันเองแหละ
เฮ้ย
โอ้ย แก้ว ไม่เบาแฮะ ตัวเล็กแค่นี้
มาแอบอยู่ตรงนี้เองเหรอ ถ้าเจ้ายอมช่วยข้า ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
ข้าไม่เชื่อเจ้าอีกต่อไป
ดวงดีแท้ๆขนาดยังไม่มีมณีเนตร เจ้ายังจะปากเก่ง งั้นก็อย่าอยู่เลย นี่มันพลังอะไรกัน ทำไมพลังถึงอยู่กับเจ้ามากขนาดนี้
นี่มันอะไรกันอะ พลังมหาศาลที่ไหลเวียนอยู่ในตัวข้า
หรือว่าเป็นเพราะมหาเทพช่วยเจ้าไว้หรือเปล่า
งั้นข้าจะลองเปิดประตูป่าดูว่าพลังข้าใช้ได้ไหม